องคมนตรีแนะนำสถานศึกษาปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชนรุ่นใหม่ร่วมสร้างเศรษฐกิจและสังคมไทยที่มั่นคงยั่งยืนค่ะศาสตราจารย์เกติคุณน,นายพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีกล่าวปาฐกถาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษากับความรับผิดชอบ ต่อสังคมให้ผู้บริหารอาจารย์และนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาเอกชนณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยว่าสถาบันการศึกษาควรติดตามเฝ้าระวังปัญหาต่างๆที่จะเกิดผลกระทบต่อสังคมแล้วแจ้งเตือนชี้ทางออกให้สังคมซึ่งจะช่วยให้สังคมและชุมชนมีความเข้มแข็งผ่านปัญหาเศรษฐกิจและสังคมไปได้อีกทั้งควรเร่งปลูกฝังและผลิตบัณฑิตที่ดีมีความรู้คุณธรรมจริยธรรมมีน้ำใจต่อส่วนรวม ขณะที่ครูอาจารย์ในสถานศึกษาควรเร่งสร้างสารรคผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองซึ่งจะช่วยให้ทุกภาคส่วนของสังคมไทยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข